ไปแล้วครับฝนตกฝนตก ผ้าเลาะ ผ้าเลาะ ทาง ทางปลายยาง จาก บ้านท่าไปป่าแฝกครับเส้นหนองกระโป เส้นหนองกระโปครับ ลมแห้งเมื่อคืนนี่ครับ วันที่เจ็ด คืนที่เจ็ด ลมแห้งครับครับ เมื่อนี้ก็เช้าวันที่แปดแล้ว แปดกันยา แปดกันยาครับ วันนี้วันที่แปดกันยาครับ ลมแห้งโอ้โหบางแง่พุ่นนะครับปลายยางยางรุน ปลายยางก็จะ หนาเที่ยวลมแห้งแบบนี้ เส้นนี้ออกมาทาง ทางเครือหมองนกขางโรงเรียนนะครับขางโรงเรียนขางวัดพระใหญ่ฮะ ทางวัดพระใหญ่เจ้าเส้นนี้จะออกสอดออกไปทางหนองบัวงาม ออกไปป่าแฝกครับ ไปกุดชีเขียวก็ได้เส้นนี้เป็นเส้นเดียวกันครับทาง เลาะผ้าเลาะหน้าครับผ้าเลาะทางเลาะหน้า โอ้ยสวนยางเลย แต่ละร่องน้ำเนี่ยเต็มร่องน้ำฝนตกแห้งไรเมื่อคืน ต้นยางก็เจ้าเนื่องเนี่ยโอ้ไปเนาะดีที่มันเนื่องออกทางมันเนื่องเขาเนี่ยออกเขามาทาง ส่วนนี้จังเนื่องเขามาหาทางนี่พูดละ เห็นไหมต้นยางเนื่องเขามาหาทาง เนื่องคงลงมันหนีเลยเว้ย เออคงงงเลย ไหล โอ้โหโอ้โหโอ้โห พอดีต้นกล้วยอยู่หน้ามันนั่นลมมันแห้งต้นกล้วยล้มทับ น้ำมักจับ ย้อนลงก็เลย ตัดได้ก็เลยจะเอามาส่งให้หมู หมูเลี้ยงแพะเลี้ยงแพะ หมูเลี้ยงแพะก็เลยจะเอามาฝากหมูมัน ดีก็ตัดทิมไปซื้อ อยู่บ้านทุกคนละ คือบ่มีคนไปไสเบิดล่ะ บ่อยู่ ลงถิ่มไว้แล้วก็เมื่อตัว เจ้าของบ่อยู่ อะดูปุปุริปริปริปุรุ อะดูดูดู แบะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย